สวัสดีครับนี่วันนี้จะ พยายามจะมาอัดเสียง เป็ดตัวเมียให้ท่านได้รับชมนะครับ
แล้วว่าทิ่มให้มดแดงเก็บไว้เป็ดตายไก่ตายก็ได้ เอาไฟออกมานำบ่
รอฟัง เป็ดตัวเมีย นี่จะดังอย่างนี้นะครับนี่คือเสียงเป็ดตัวเมียนะฮะ ปี๊บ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  นี่นะครับเสียงเป็ดตัวเมีย ปี๊บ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  ชัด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 อีกที ชัดชัดอีกที ปี๊บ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  อันนี้คือเป็ด ที่เราคัดออกนะครับ เป็นเป็ดที่ มันเป็นเป็ดเศษเป็ดเหลือเป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเอาไว้อยู่หลังบ้านนะครับยังไม่ได้ไปอยู่ในสวนผมไอ้ไม่ได้ไปอยู่ในฟาร์มอีกที่หนึ่งนะครับ ปี๊บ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  ปี๊บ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  ปี๊บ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  ช่วงนี้ฝนตก คอกชื้นนี่ครับนี่คือเสียงเป็ดตัวเมียนะครับ อืม จะดังอย่างนี้เลยนะครับเป็ดตัวเมีย